สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลรัตน์ พยัคฆ์ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC จะนำเสนอวิจัยเรื่อง การศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ โดยใช้ผังมโนทัศน์ ของนักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่งทับหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ โดยใช้ผังมโนทัศน์ของนักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่งทับหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังใช้ผังมโนทัศน์ของนักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่งทับหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ โดยใช้ผังมโนทัศน์ของนักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่งทับหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ กรอบแนวคิดในการทำวิจัย มีตัวแปรต้นเป็นการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ โดยการใช้ผังมโนทัศน์ มีตัวแปรตาม หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ สอง ความพึงพอใจในการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพค่ะ ระเบียบวิธีการวิจัย มีประชากรที่ใช้ในงานวิจัย คือนักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ ระดับชั้น ปวช หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี จำนวน ห้า ห้อง คิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน กลุ่มตัวอย่าง เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี จำนวน สี่สิบสาม คน ได้มาจากการเลือกสุ่มแบบเจาะจงค่ะ นวัตกรรมที่ใช้ในการทำวิจัยคือผังมโนทัศน์หรือ Concept Mapping เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพระดับชั้น ปวช ปีที่หนึ่ง สอง ใบงานกิจกรรมการเขียนผังมโนทัศน์ภาษาไทยเพื่ออาชีพรายบท สาม แบบประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังการใช้ผังมโนทัศน์ และ สี่ แบบประเมินความพึงพอใจในการใช้ผังมโนทัศน์สรุปเนื้อหาวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพค่ะ ขั้นตอนการเก็บข้อมูลในการวิจัย หนึ่ง ให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างทำการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนแล้วเก็บรวบรวมข้อมูล สอง ผู้วิจัยดำเนินการสอนตามแผนการสอนและจัดทำใบความรู้สำหรับให้นักเรียนเขียนผังมโนทัศน์ สาม ให้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างทำการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนแล้วเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ ให้นักเรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อการเรียนโดยใช้ผังมโนทัศน์ ห้า นำแบบประเมินความพึงพอใจที่ได้มาตรวจสอบ และ หก นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติค่ะ และสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลคือค่าร้อยละค่าเฉลี่ย X bar และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่หนึ่งพบว่า การสอบก่อนที่จะมีการใช้ผังมโนทัศน์นั้นมีนักเรียนสอบผ่าน สิบเก้า คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด และหลังจากการใช้ผังมโนทัศน์มาสรุปเนื้อหาการเรียน ในการสอบครั้งที่สองพบว่ามีนักเรียนสอบผ่าน สามสิบแปด คน ซึ่งมากกว่าครั้งแรก สิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามเจ็ด ค่ะ จากตารางที่สองนะคะ เป็นคะแนนสอบเฉลี่ยของนักเรียน เมื่อเปรียบเทียบแล้วพบว่าในการสอบครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองจะมีผลจากนักเรียน สี่สิบสาม คนจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดสาม ของนักเรียนทั้งหมด และในส่วนของค่าเฉลี่ยรวมพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ หกจุดสองสี่ คะแนน หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสาม ค่ะ ตารางที่สาม เป็นผลแสดงความพึงพอใจของนักเรียนจากการใช้ผังมโนทัศน์มาสรุปเนื้อหา พบว่ามีค่าเฉลี่ยแล้วอยู่ในระดับมาก สรุปผลการวิจัย หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพโดยการใช้ผังมโนทัศน์พบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างมีค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น สอง ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังใช้ผังมโนทัศน์พบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างมีคะแนนเพิ่มขึ้นและมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนการใช้ผังมโนทัศน์มาสรุปเนื้อหา สาม ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจในการเรียนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพโดยการใช้ผังมโนทัศน์พบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจในการเรียนอยู่ในระดับมากค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา หนึ่งจุดหนึ่ง ในการจัดกิจกรรมในการเรียนควรพิจารณาให้เหมาะสมในด้านเวลาเพื่อให้ผู้เรียนและครูผู้สอนได้เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆได้อย่างเต็มที่ หนึ่งจุดสอง ครูผู้สอนควรนำผลการวิจัยนี้ไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาอื่นด้วย หนึ่งจุดสาม ครูควรศึกษาเนื้อหารูปแบบและวิธีการเขียนผังมโนทัศน์ให้มีความชำนาญ และถ่ายทอดให้ผู้เรียนเขียนผังมโนทัศน์ได้อย่างถูกต้องตามหลักการ สอง ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป สองจุดหนึ่ง ควรมีการส่งเสริมการสร้างเอกสารประกอบการเรียนการสอนเนื้อหาอื่นๆของวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ ในส่วนที่ต้องการให้ผู้เรียนเรียนรู้ภาคทฤษฎีควบคู่ไปกับภาคปฏิบัติ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาประสิทธิภาพการสอน สองจุดสอง ควรมีการวิจัยและในการใช้สื่อการสอนประเภทอื่นๆ หรือเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการสอน เพื่อเปรียบเทียบพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และควรดำเนินการวิจัยถึงการใช้สื่อในรูปแบบอื่นๆประกอบ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพให้บรรลุตามเป้าหมายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ